คนหัวล้านเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนมันทำให้รากผมบริเวณนั้นเนี่ยมันอักเสบมันก็รากผมก็จะกัดกินรากผมไปเรื่อยๆเพราะถ้ามันกัดกินรากผมจนรากผมแล้วมันหายไปไม่เหลืออะไรแล้วสุดท้ายมันก็ต้องไปทำผ่าตัดปลูกผมอยู่ดีแต่ก่อนนะครับถ้าเป็นพวกทำบำรุงผมถ้าคนไม่อยากผ่าตัดผมก็จะไปฉีดพวกวิตามินที่มันกระตุ้นรากผมล่าสุดพอเรามีตัว exosome ที่สกัดมาสำหรับตัว hair โดยเฉพาะครับเราพบว่าให้ผลลัพธ์เนี่ยที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยสำหรับคนที่ไม่อยากผ่าตัดปลูกผมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า exosome เนี่ยมันสกัดมาจากพวกสเต็มเซลล์มันจะมีพวก growth factor นะครับในการที่ช่วยบำรุงรากผมพอมันได้รับพวกสารอาหารที่เพียงพอเนี่ยมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตงอกงามต่อได้ถ้ารากผมมันยังไม่หายไปเนี่ยมันช่วยป้องกันการไม่ให้พวกสารอักเสบต่างๆเนี่ยมาเหมือนกับกัดกินรากผมเราให้ผมเรามันบางจนมันหายไปเป็นสุดถามว่าผ่าตัดปลูกผมก็เป็นวิธีแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าปลูกไปแล้วแล้วยังไงต่อใช่ไหมครับ อย่าลืมว่าฮอร์โมนเรายังมีอยู่มันก็ยังอันนั้นต่อถ้าบางคนไม่อยากกินฮอร์โมนเนี่ยก็สามารถใช้วิธีตัวนี้เสริมได้แปลว่ามันใช้ได้เรื่องทางป้องกันแล้วก็ตัวเสริมสร้างได้ด้วยเพราะฉะนั้นหลังทำครับคนไข้จะสังเกตว่าผมที่มันรีบๆครับเหมือนต้นไม้ที่มันเหมือนขาดน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะอุดมสมบูรณ์เส้นก็จะหนาขึ้นตัวนี้เนี่ยตอนมาทำเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนหัตถการเล็กมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องเหมือนกับว่าโกนผมไม่ต้องอะไรเลยก็มาทำการรักษาคล้ายทรีทเมนต์ทั่วไปแป๊บเดียวเองประมาณ15นาทีเสร็จปุ๊บก็กลับไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันต่อได้เลยไม่มีใครรู้ว่าทำอะไรมาครับ